สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวมนะคะสองตัวล่างนะคะ เทียบชนห้าสูตรนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะ แต้มรวมสองตัวล่างนะคะ งวดที่แล้วเนี่ยห้าสูตรเนี่ยแอดลงให้นะคะ เข้ามาแค่สามสูตรนะคะ สูตรที่ อ่าสามสูตรเนี่ยจะอยู่ในอ่าห้าสูตรนี้นะคะ แต่ว่าแอดไม่ได้เรียงนะคะว่าเป็นตัวไหนนะคะ ส่วนอีกสองสูตรนะจะเป็นสูตรใหม่นะคะ สถิติเนี่ยหนึ่งร้อยงวดขึ้นนะคะสำหรับอ่า แต้มรวมสองตัวล่างนะคะแต่ว่าแอดพินมาแค่ห้าสิบงวดนะเท่ากับว่าในสามสูตรเนี่ยมีสูตรเก่าสามเอ่อใน ในห้าสูตรนี้นะคะมีสูตรเก่าสามสูตรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะเราจะใช้ หลัก หมื่นหลักพันสองครั้งสิบบนสิบล่างสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งสิบท้ายครั้งที่สองตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะเก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกหกเท่ากับเก้า เก้าบวกสี่เท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้า เก้าบวกสาม เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง เราจะได้นะแต้มรวมสองตัวล่างในสูตรที่หนึ่งนะคะแต้มสองสามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรที่สองนะคะเราใช้หลักหมื่นหน่วยบนสามครั้งสิบล่างสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สอง เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกแปดเท่ากับสี่ สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดบวกแปดเท่ากับหก หกบวกสามเท่ากับเก้า เก้าบวกเก้าเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้า เก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ สี่บวกสองเท่ากับหกฮะตรงนี้น่าจะ เขียนค่าที่ไม่ ไม่ไม่ครบนะน่าจะมีบวกหนึ่งอีกอันหนึ่งนะเราจะได้นะแต้มรวมนะสองตัวล่างในสูตรที่สองนะแต้มแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หกนะ <coughs> สูตรที่สามนะคะหลักแสนสองครั้ง หลักหมื่นสามครั้งร้อยบนสิบบน ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่หนึ่ง ศูนย์บวกเจ็ดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกหกเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสามเท่ากับห้าห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งนะคะเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งเท่ากับแปด แปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามเราจะได้นะคะ แต้มรวมสองตัวล่างในสูตรที่สามนะคะแต้มห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสาม สูตรที่สี่นะคะหลักหมื่นสองครั้งหลักพันสองครั้งสิบล่างหน่วยล่างสองครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งสิบหน้าครั้งที่สองหน่วยหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่สอง แปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหก หกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสองเท่ากับสองสองบวกแปด เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหกเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวก เก้าเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้า เราจะได้นะคะแต้มรวมสองตัวล่างในสูตรที่สี่นะคะหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้า สูตรที่ห้าหลักหมื่นหน่วยบนสองครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสามครั้ง หน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สองเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสี่เท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหก หกบวกหกเท่ากับสองสองบวกแปดเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกสามเท่ากับสามสามบวกเก้าเท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าเก้าบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง เราจะได้นะคะแต้มรวมนะคะสองตัวล่างนะคะในสูตรที่ห้านะคะแต้มสี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสอง ครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรค่ะนี่นะคะ สองสามสี่หกแปดเก้าศูนย์หนึ่งนะคะแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่หก ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งสามหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งสองสามห้า สี่ห้าหกแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองนะคะถูกต้องนะคะให้เพื่อนแคปไว้นะคะแอปปิ้นมาแค่ห้าสิบงวดนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ย สถิติเขานะคะเดินมาแล้วนะคะหนึ่งร้อยกว่างวดนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะเวลาที่เราทำการเทียบชนนะคะ สองนะคะมีสี่สูตรสาม ก็มีสี่สูตรสี่ สามสูตรหก แปด แปดมีสี่สูตรค่ะเก้า ศูนย์ หนึ่ง ตัวที่ชนกันห้าสูตรนะคะจะมีที่แต้มหก แต้มเก้าแต้มศูนย์นะคะแต้มหนึ่งนะคะส่วนชนสี่สูตรนะคะจะมีที่แต้มสอง แต้มสามนะคะแล้วก็แต้มแปดนะคะที่ชนกันสี่สูตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะแต้มดับนะคะเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ <coughs> แต้มดับงวดที่แล้วนะคะแอดลงให้นะคะ ห้าสูตรนะคะเราได้แต้มดับที่ศูนย์สี่ห้าหนึ่งสองนะคะผลรางวัลนะคะออกมาที่ สองหนึ่งนะคะสองบวกหนึ่งนะคะเท่ากับสามนะคะแต้มดับของเรานะคะ ดับผ่านนะคะ สูตรที่หนึ่งดับศูนย์ผ่านสูตรที่สองดับสี่ผ่านสูตรที่สามดับห้าผ่านสูตรที่สี่ดับหนึ่งผ่านนะคะสูตรที่ห้าดับสองผ่านนะคะ ก็เรามาตามต่อนะคะสำหรับแต้มดับทั้งห้าสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบหกงวดสูตรเราใช้นะคะ หลักแสนสี่ครั้งหลักหมื่นหลักพันร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสามครั้งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองสี่ครั้งและบวกข้างที่สองศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกสองนะเท่ากับเจ็ดนะ ดับที่แต้มเจ็ดนะฮะสูตรที่สองนะดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบสองงวดสูตรเราใช้หลักแสน สิบบนสี่ครั้งสิบล่างหน่วยล่างสองครั้ง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้ง สี่ครั้งสิบท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่ห้า ศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่สี่บวกสองเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกศูนย์เท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปด เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหกหกบวกสองเท่ากับแปดแปดบวกสามเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกเก้าเท่ากับศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะคะดับที่แต้มห้าสูตรที่สามนะคะดับมาแล้วสองร้อยหกสิบสองงวดสูตรเราใช้หลักแสนสองครั้ง หลักหมื่น ร้อยบนสิบบนสามครั้งสิบล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สอง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่สองสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สองศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสองเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสี่เท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกสามเท่ากับศูนย์ศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกสอง เท่ากับศูนย์ดับที่ศูนย์ฮะสูตรที่สี่ดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบเอ็ดงวดสูตรเราใช้หลักแสน หลักหมื่นร้อยบนเจ็ดครั้ง หน่วย หน้าครั้งที่หนึ่งสี่ครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสองครั้งสิบหน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกข้างที่หนึ่งศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสี่เท่ากับเก้าเก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกแปดเท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก ดับที่หกฮะสูตรที่ห้านะคะดับมาแล้วสองร้อยสี่สิบสามงวดสูตรเราใช้หลักแสนสี่ครั้งหลักพันสามครั้งร้อยบนสิบบนหน่วยบนสามครั้งหน่วยล่าง สิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สอง และบวกข้างที่เก้าศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกแปดเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้า ห้าบวกเก้าเท่ากับสี่สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้าห้าบวกเจ็ดเท่ากับสองสองบวกหนึ่งเท่ากับสามสามบวกหกเท่ากับเก้าเก้าบวกเก้าเท่ากับแปดแปดบวกเก้า เท่ากับเจ็ดดับที่เจ็ดนะครบแล้วนะทั้งห้าสูตรนะคะ เราได้แต้มดับในงวดนี้นะคะ แต้มเจ็ดนะคะชนกันนะคะ ส่งสูตรนะคะดับที่แต้มห้าดับที่แต้มศูนย์นะคะแล้วก็ดับที่แต้มหกนะคะสำหรับดับนะคะแต้มรวมนะคะสองตัวล่างนะ ถ้าแต้มที่ติดดับนะคะไปชนกันกับตัวเลขนะคะที่จับคู่ชุดแล้วเพื่อนๆชอบนะก็ อย่าตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะอย่างในงวดนี้เนี่ยแต้มห้านะคะถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่นะคะในชุดที่ชนนะแต่ว่าในงวดนี้แอดก็ชอบอยู่นะแต้มห้านะคะ แล้วก็แต้มหกนะคะเป็นแต้มที่แอดมองว่านะคะอยู่ในคู่ชุดที่แอดชอบนะแต้มหกนะคะเสร็จแล้วเรามาดูกันนะคะ ตะกี้นี้นะคะชนห้าสูตรนะก็จะมีแต้มหกนะคะ แต้มศูนย์นะคะติดแต้มดับนะคะ จะมีแค่นี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย <coughs> แอดจะยังให้เป็นตัวเด่นอยู่นะคะก็คือเก้า หนึ่งนะคะ ศูนย์นะคะแล้วก็หกนะคะ ตัวเด่นนะคะแต่ว่าแอดจะไฮไลท์ให้เพื่อนๆนะคะ ตัวที่ไม่ติดแต้มดับนะคะก็คือแต้มเก้ากับแต้มหนึ่งนะคะ ส่วนข้างล่างแอดไม่ได้เอานะคะเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะคะ เพราะว่าชนกันถึงสี่แต้มแล้วนะ แต้มเก้ากับหนึ่งจะเด่นนะคะส่วนแต้มศูนย์กับแต้มหกที่ติดดับนะคะก็จะเป็นตัวรองนะคะเสร็จแล้วเนี่ยแต้มเก้ามานะคะถ้าแต้มเก้ามาเนี่ย คู่ชุดนะที่ แอดมองว่าน่าจะมาได้ในงวดนี้นะก็คือเก้าศูนย์นะ หนึ่งแปดนะคะ สามหกนะคะอันนี้คือคู่ชุดนะคะที่แอดมองว่าน่าจะมาได้นะถ้าแต้มหนึ่งมานะคะคู่ชุดนะคะที่แอดชอบในงวดนี้นะคะ ก็จะเป็นนะคะคู่ชุดนะคะสามแปดนะคะ กับห้าหกนะคะ ที่แอดชอบในงวดนี้นะคะเสร็จแล้วเนี่ยถ้าแต้มหกมานะคะคู่ชุดนะคะที่อยากให้เพื่อนๆนะคะกันไว้นะคะอย่าเพิ่งตัดทิ้งนะคะก็คือหกศูนย์นะส่วนถ้าแต้มศูนย์มานะคะคู่ชุดนะคะที่อยากให้กันไว้นะคะก็คือคู่ชุดนะคะสี่หกนะ ก็จะประมาณนี้นะคะชุดที่อยู่ในชุดเด่นแต้มนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะลองเลือกนะคะว่าในงวดนี้เนี่ยเพื่อนๆชอบนะคะแต้มรวมสองตัวล่างนะคะตัวไหนนะคะแล้วก็ชอบสองตัวล่างตัวไหนนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะสำหรับคลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆชอบนะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ